ไปดูอีกหนึ่งอุตสาหกรรมใหญ่ของไทยนะคะก็คือพลาสติกค่ะตอนนี้มีมูลค่ากว่า สองแสนล้านบาทต่อปีแล้วการผลิตพลาสติกทางการแพทย์ก็เป็นหนึ่งในช่องทางที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มแล้วก็ยังช่วยเหลือคนไทยให้เข้าถึงการรักษาให้มากขึ้นเราไปติดตามจากรายงานของคุณจิรพรมรกตจินดาค่ะ
อุปกรณ์พลาสติกเครื่องช่วยพ่นยาหรือ spacer นวัตกรรมสำหรับผู้ป่วยโรคภูมิแพ้ ไอเดียคุณหมอ เริ่มคิดมา เจ็ด ปีแล้ว เริ่มจากทำง่ายๆ จากขวดน้ำเปล่า แต่การใช้งานไม่คงทน ภายหลังสถาบันพลาสติกเข้ามาร่วมพัฒนารูปแบบทำให้ใช้ง่ายขึ้น
ทำให้มันมีการ
ชิ้นเดียวใช้ได้ตลอดชีวิต คว้ารางวัลนวัตกรรมดีเด่น ทั้งในและต่างประเทศ
ในเด็กกับผู้สูงอายุก็ต้องมีกระบอกที่ช่วย ทำให้พ่นยาง่ายง่ายขึ้นเราเรียกว่ากระบอกกักเก็บยาหรือว่า spacer นะคะ วิธีการใช้ก็คือเสียบไปปุ๊บ แล้วก็ครอบหน้า แล้วก็กด แล้วก็หายใจเข้าออกปกติ อย่างนี้ก็ทำให้พ่นยาง่ายขึ้น แล้วก็ยาเข้าปอดเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
เครื่องช่วยพ่นยารูปแบบเดียวกันนี้ หากต้องนำเข้า ราคาจะสูงถึงประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาท แต่ฝีมือคนไทยทำเอง ต้นทุนลดเหลือ สองร้อย บาทเท่านั้น ตอนนี้ผลิตเพื่อแจกฟรีค่ะ แจกไปกว่า สองหมื่นห้าพัน ชิ้น แต่ก็ไม่เพียงพอ เพราะคนไข้โรคหอบหืดทั่วประเทศนั้นมีกว่า สาม ล้านคน
ใช้มาประมาณปีแล้วค่ะ ก็ก็สะดวกดีทุกอย่างค่ะ เพราะว่าตัวนี้จะครอบจมูกเด็กพอดีเลย
รู้สึกว่ายาจะเข้า หน้ากากยาจะเข้าเข้าเข้าถึงมากที่สุดอะค่ะ
พลาสติกที่นำมาใช้ผลิตมีสองประเภทค่ะ เป็นเกรดเฉพาะทางการแพทย์
ก็คือประเภทแรกเป็นพลาสติกโพลีโพรพิลีน ซึ่งมันจะมีลักษณะเป็นตัวกลางตรงแกนเนี่ยครับสองท่อนซึ่งเราออกแบบให้สามารถประกอบเข้ากันได้สำหรับเวลาพับเก็บหรือล้างทำความสะอาดนะฮะก็อันนี้จะทำจากพลาสติกโพลีโพรพิลีนเกรดเครื่องมือแพทย์ตัวหนึ่งที่ผลิตงานนี้ผลิตได้ในประเทศไทยด้วย เงี้ยครับส่วนตัวอื่นๆที่เราใช้ก็คือจะเป็นพวกยางซิลิโคนที่เราเห็นกันอย่างเงี้ยครับรวมไปถึงวาล์วข้างในเนี้ยนะฮะตรงนี้เราก็จะใช้เป็นพลาสติกอีกประเภทหนึ่งที่เราเรียกกันว่าเป็นซิลิโคนซึ่งซิลิโคนเนี่ยเป็นพลาสติกที่เราต้องยังต้องนำเข้ามาจากต่างประเทศ
นวัตกรรมเครื่องมือแพทย์ชนิดนี้ สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาล ที่กำลังส่งเสริมให้เป็นอุตสาหกรรมแห่งอนาคต หรือ New S-Curve มีการให้สิทธิประโยชน์การลงทุนเป็นพิเศษ ส่งผลยอดขอ บี โอ ไอ สำหรับเครื่องมือแพทย์ เจ็ด เดือนแรกปีนี้ ขยายตัว สองร้อยห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ หรือกว่า ห้าพันหนึ่งร้อย ล้านบาท ในส่วนนี้ก็เป็นโอกาสของอุตสาหกรรมพลาสติกไทย เนื่องจากเกรดทางการแพทย์นั้นมีราคาสูง ตลาดก็เติบโตทุกปี อุปกรณ์ทางการแพทย์ทั่วโลกมูลค่าสูงกว่า สิบเอ็ด ล้านล้านบาท ในประเทศไทย แม้จะมีการผลิตเพื่อการส่งออกมากยิ่งขึ้น แต่ก็ยังต้องนำเข้ากว่า ห้าหมื่นหกพัน ล้านบาทต่อปี
ทั้งเรื่องยาทั้งเรื่องอุปกรณ์ทางการแพทย์ถ้าทำ ช่วยเหลือตัวเองได้พึ่งพาตัวเองได้แล้วนำส่งออกได้เนี่ยไอ้นี่คือเป็นสิ่งที่เราเนี่ยจะยืนได้ด้วยตัวเองในระยะยาวอะค่ะ
อืม